สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์จะพาพี่ๆน้องๆสหายนักโขกทุกท่านไปรับชมเกมหมากรุกไทยศึกขุนทองคำนะครับผม ซึ่งเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างหมากสีแดงท่านอาจารย์เซียนป่องสุชาติชัยวิชิต พบกับท่านอาจารย์วีรศักดิ์จงจิต เล่นเป็นหมากสีดำนะครับผม เกมนี้จะสนุกสนานดุเดือดขนาดไหนเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับผม อาจารย์ป่องเปิดหมากตัวแรกด้วยเบี้ยชอสามขึ้นมาชอสี่ อาจารย์วีรศักดิ์ตั้งรับด้วยเบี้ยจอหกไปจอห้า อาจารย์ป่องพัฒนาเม็ดขึ้นมาชอสอง อาจารย์วีรศักดิ์เดินเบี้ยชอหกไปชอห้าเตรียมขึ้นเป็นม้าซ้าย อาจารย์ป่องพัฒนาม้าขึ้นมาที่งอสอง อาจารย์วีรศักดิ์พัฒนาม้าขึ้นไปที่ชอหก อาจารย์เซียนป่องมองเห็นว่าหมากดำเดินพลาดในแต้มนี้ นะครับจึงเล่นแต้มม้าขโมย นะครับแต้มม้าคอสี่ขโมยเบี้ยนะครับโจมตีเบี้ยสามตัวพร้อมกัน เรียกแต้มม้าขโมยบันลือโลกนะครับ ท่านผู้ชมจับตาดู ม้าตัวนี้ให้ดีๆนะครับ หมากดำนะครับแก้เกมด้วยการเดินเบี้ยทิ่มสูงขึ้นไป อาจารย์เซียนป่องใช้ม้ากินเบี้ยฟรีตีรุกครับ อาจารย์วิรศักดิ์หลบขุนขึ้นงอเจ็ดโจมตีม้า อาจารย์เซียนป่องยอมทิ้ง ให้กินม้าฟรีเลยนะครับผมอาจารย์เซียนป่องใช้เบี้ย ที่งอสามกินขึ้นมา ท่านผู้ชมคงรู้สึกแปลกใจใช่ไหมครับว่าทำไมหมาก อาจารย์ป่องจึงยอมเสียม้าฟรี นั่นเพราะว่ามีแต้มศอกกลับครับคือจะเดินเบี้ยนะครับมาตีรุกคาดแล้วก็กินม้าคืนครับ นะครับแต้มนี้อาจารย์ป่อง จึงยอมที่จะ ใช้เบี้ยตัวนี้กินนะครับ อาจารย์วิรศักดิ์นะครับ ไม่กินม้านะครับผมใช้เบี้ยกินขึ้นไป สถานการณ์ตอนนี้สีแดงได้เปรียบเบี้ยหนึ่งตัวนะครับ อาจารย์ป่องนะครับหลบม้าลงไปตาเดิมนะครับที่คอสี่ ไม่หลบธรรมดานะครับโจมตีเบี้ยของหมากดำด้วย อาจารย์ วีรศักดิ์นะครับขยับขุนมาผูก ต่อสู้กันด้วยความคิดเห็นแล้วนะครับเพราะว่ารูปหมาก ตอนนี้ไม่เป็นรูปแล้วนะครับผม อาจารย์ป่องพัฒนาม้าขึ้นมาจอสองครับ อาจารย์วีรศักดิ์พัฒนาโคนขึ้นไป ที่งอเจ็ด อาจารย์ป่องเดินเบี้ยชอช้างสามขึ้นมาชอสี่ ขยายเบี้ยนะครับและเตรียมที่จะเดินม้ามาที่ตาชอช้างสามได้ อาจารย์วีรศักดิ์ลำเลียงโคนขึ้นจอหกครับ อาจารย์ป่องขยายม้ามาชอช้างสามโจมตีเบี้ยสูงนะครับผม อาจารย์วีรศักดิ์เดินเบี้ยชอหกนะครับไปชอห้า อาจารย์ป่องเดินเบี้ยบุกขึ้นมาโจมตีโคน อาจารย์วีรศักดิ์ตัดสินใจเดินโคนบุกไปไล่ม้าครับ อาจารย์ป่องถอยม้านะครับลงไปโจมตีเบี้ย และมีแผนจะเดินเบี้ยคว่ำโจมตีโคน ตอนนี้จังหวะสีดำนะครับ ต้องช่วยโคนตัวนี้นะครับผม เพราะว่าจะถูกเบี้ยคว่ำขึ้นมาไล่ ต้องยอมเสียเบี้ยสูงนะครับ อาจารย์วีรศักดิ์นะครับ ลืมดูตรงจุดนี้นะครับผม ลำเลียงโคนขึ้นนะครับที่จอเจ็ด อาจารย์ป่องไม่รอช้าเดินเบี้ยโจมตีโคนทันที จะเห็นว่าโคนหนีไม่ได้นะครับอาจารย์วีรศักดิ์จึงเดินโคน เสริมขึ้นไป โคนตัวนี้หลบไม่ได้นะครับอาจารย์ป่องไม่รีบร้อนในการกินนะครับท่านผู้ชม นะครับดูวิธีการเล่นจากท่านอาจารย์ป่องไว้ให้ดีๆนะครับ โคนหนีไปไหนไม่ได้จะไม่กิน นะครับรอจังหวะ ให้ถึงเวลาก่อนนะครับ อาจารย์ป่องพัฒนาโคนขึ้นมาคอสอง อาจารย์วีรศักดิ์พัฒนาม้าขึ้นไปงอเจ็ดเป็นม้าโยงซ้ายครับ อาจารย์ป่องลำเลียงโคนพัฒนาขึ้นมาจอสองผูกเบี้ยไว้ อาจารย์วีรศักดิ์เดินเบี้ยขอหกไปขอห้า อาจารย์ป่องขึ้นโคนนะครับที่คอสามผูกเบี้ย อาจารย์วีรศักดิ์เดินเบี้ยริมขึ้นไป และจังหวะนี้อาจารย์ป่องพร้อมแล้วนะครับที่จะโจมตีโคนกินโคนทันทีครับ อาจารย์วีรศักดิ์ใช้โคนนะครับขึ้นไปกิน อาจารย์ป่องมองเห็นว่าได้เปรียบโคนหนึ่งตัวเต็มๆนะครับตอนนี้ จึงหาทางแลกตัวหมากเพื่อตัดกำลังเอาชนะได้ง่ายนะครับขึ้นโคนที่งอสี่ อาจารย์วีรศักดิ์ลำเลียงเม็ดขึ้นครับ อาจารย์ป่องนำเรือมาใช้งานที่คอหนึ่งกดต่อขุน อาจารย์วีรศักดิ์หลบขุนนะครับไปขอไข่หก อาจารย์ป่องหลบขุนขยับมาที่ จอหนึ่งเพื่อเตรียมที่จะนำเรือมาใช้งานที่งอหนึ่งได้ อาจารย์วีรศักดิ์ลำเลียงเม็ดขึ้นครับ อาจารย์ป่องนำเรือมาใช้งานที่คลองงอหนึ่งครับ อาจารย์วีรศักดิ์นำเรือยอนะครับมาใช้งานที่จอแปด กดต่อขุน อาจารย์ป่องขยายเบี้ยริมนะครับเบี้ยยอสี่เพื่อเตรียมเปิดคลองเรือนะครับผม โดยไม่กลัวว่าจะถูกกินเบี้ยตัวนี้นะครับ อาจารย์วีรศักดิ์นะครับดึงเรือกลับไปตาเดิม ไม่ยอมให้หมากสีแดงมีคลองเรือ อาจารย์ป่องชิงจังหวะบุกเลยนะครับด้วยการกินโคน อาจารย์วีรศักดิ์นำเบี้ยกินนะครับจะได้ผูกเบี้ยสูง และจังหวะนี้นะครับอาจารย์ป่องยอมใช้ม้านะครับกินแลกกับเบี้ย เพื่อจะได้กินเม็ดนะครับอาจารย์ป่องไม่รอช้านะครับโจมตีทันที เพราะมองเห็นว่าเป็นการสรุปหมากเพื่อได้เปรียบถึงชนะเลยนะครับ อาจารย์วีรศักดิ์ใช้เบี้ยไปกินครับผม อาจารย์ป่องนำเรือมากินเม็ดครับตีรุก ขุนหลบลงมาคอเจ็ดไล่เรือ อาจารย์ป่องนำเรือมาที่จอหก จับกินเบี้ย อาจารย์วีรศักดิ์นะครับนำม้ากิน เบี้ยของหมากแดงที่ชอสี่ อาจารย์ป่องนำม้านะครับกินเบี้ยสูงของหมากดำ อาจารย์วิรศักดิ์นำเรือกอนะครับมาที่ฉอแปดจับกินเบี้ย อาจารย์ป่องนำม้านะครับมาผูกเบี้ยและขู่กินเบี้ยที่ขอห้า นะครับ ดูวิธีการเดินม้านะครับ อาจารย์วิรศักดิ์ตัดสินใจเดินเรือจากยอแปดมาชอช้างแปดผูกเบี้ยครับ อาจารย์ป่องนำม้านะครับกินเบี้ยตีรุก ขุนหลบลงมางอแปด อาจารย์ป่องดึงม้านะครับไปผูกเบี้ย อาจารย์วิรศักดิ์ตอบโต้บ้างด้วยการเดินม้าไปไล่เรือ อาจารย์ป่องไม่หนีเรือนะครับผม เพราะว่าถ้าหากถูกม้ากินอาจารย์ป่องจะนำม้ามากินตีรุกฆาตกินเรือคืน จังหวะนี้เดินเบี้ยไล่ทันทีนะครับ อาจารย์วิรศักดิ์กินแรก อาจารย์ป่องนำเบี้ยกินขึ้นมา อาจารย์วิรศักดิ์ตัดสินใจนำม้ากินเรือครับ อาจารย์ป่องนำม้ากินรุกครับผม ขุนขึ้นจอเจ็ดครับ ม้ากิน นะครับเป็นการสรุปหมากเพื่อชนะเลยนะครับ อาจารย์วิรศักดิ์นำเรือมากินครับ อาจารย์ป่องลำเลียงโคนไล่ม้า ม้าหนีลงมาฉอหก อาจารย์ป่องนำเบี้ยกินครับ อาจารย์วิรศักดิ์ใช้เบี้ยกินขึ้นไป อาจารย์ป่องนะครับนำเรือมาจับกินเบี้ย อาจารย์วิรศักดิ์ดึงเรือมากิน เบี้ยของหมากสีแดงนะครับที่ขอสี่ อาจารย์ป่องกิน อาจารย์วิรศักดิ์ใช้เรือกิน นะครับก็จะกลายเป็นโคนเม็ดเบี้ยคว่ำสองตัวสู้กับม้าซึ่ง บันทึกหมากจบลงถึงตรงนี้ผลการแข่งขันเป็นหมากสีแดงนะครับที่เป็นฝ่ายชนะไปได้นะครับผมเป็นท่านอาจารย์เซียนป่องนะครับชนะในเกมนี้ไปได้ นะครับนี่คือศึกหมากรุกไทยในยุคสมัยขุนทองคำนะครับผมแม้ว่าจะผ่านการเวลามา หลายปีแล้วนะครับ ยี่สิบ กว่าปีได้ แต่เกมก็ยังเป็นอมตะนะครับ ให้พวกเราได้มารับชมกัน ได้รับความรู้พัฒนาต่อยอดฝีมือนะครับ อีกทั้งยังเป็นการสืบสานกีฬาหมากรุก ให้คงอยู่คู่กับแผ่นดินไทยตลอดไปนะครับผม ครูพงศ์ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านอาจารย์เซียนป่องและท่านอาจารย์วีรศักดิ์เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ท่านทั้งสองได้ต่อสู้ในเกมนี้ไว้ ได้จดบันทึกหมากไว้นะครับ เป็นมรดกตกทอด สู่พวกเรานะครับ นักหมากรุกคนรุ่นใหม่ได้มารับชมและศึกษากันนะครับ ขอบพระคุณอาจารย์มากๆครับ